في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة.
รวมตัวอีกครั้งหนึ่ง ว่าพวกเราเห็นด้วยไหมกับการลงสสเขตนราธิวาสในนามพรรคพลังประชาชาติถ้าเห็นด้วยเลยครับรัฐมนตรีคนยะลารัฐมนตรีต้องเป็นคนนราธิวาสสักทีครับอินชาอัลลอฮ์ กลุ่มเราชื่อว่ากัมปูลาธาราปานแนวร่วมแห่งความหวัง ใส่ร้ายผมต้องอยู่ในคุก2 ปี ตอนนั้นลูก17 คนครับผมขอใช้ประสบการณ์ ในการที่ต่อสู้ในคุก ที่มีความอยุติธรรม 80% นั้นผมไม่รู้จะอ้างเหตุผลอะไรอีกในการที่จะปฏิเสธ ลุงป้อมในการที่จะไม่ลงเล่นการเมืองในครั้งนี้เพราะท่านรับปากแล้วว่าจะร่วมมือกับเรา 6,000 คนที่เกิดขึ้นในอนาคต ทุกครั้งที่ทำงานนะครับพูดมากกว่านี้ก็ได้ แต่ผมพูดแค่นี้ท่านเข้าใจมากอีกมากกว่าผมอีกสิ ผมก็บอกว่านี่นะลุงนะ จริงๆทำไมใช้ท่านสสบีลาไม่หมดมันมีอะไรอีกอ่ะ เพราะกับ blood group ของบีลาคือ blood group ประวิตรครับไม่ใช่ AB ผมจัดการเองลูกครับหลังจากนั้น4 วันครึ่งครับท่านรัฐมนตรีของมาเลเซีย
ربنا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين. طول عمرنا وصحح أجسادنا ونور قلوبنا وعن الشر أبعدنا وقض حوائجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا.
วันนี้ไม่ใช่การแถลงข่าวนะครับ วันนี้เรามา ร่วมงานพิธีเปิดตัวเปิดใจ นะครับหมอแวมาเปิดใจให้กับพี่น้องชาวนราธิวาสว่าทำไมถึงอยู่พรรคพลังประชารัฐนะครับ ซึ่งหมอแวก็เป็น คนหนึ่งที่ร่วมอุดมการณ์กับพรรคมานะครับ วันนี้เขาก็พร้อมประกาศชัดเจนแล้วว่าลงสสในนามพรรคพลังประชารัฐนราธิวาสเขต1ครับ
วันนี้ใครบ้างครับท่าน
ครับในพรรคพลังประชารัฐนะครับตอนนี้ก็ครบทุกเขตใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เลยนะครับ โดยเฉพาะนราธิวาสนะครับ ก็มีนราธิวาสเขต1ก็มีท่านแวมหดีแวดาโอะนะครับ ประสงค์ลงสมัครสสนราธิวาสเขต1นะครับ เขต2เองก็คือนายอามินมะยุโซฟนะครับ รองประธานสภาอบจนะครับ เขต3ก็คือท่านลำลีมามะอดีตสสนราธิวาสครับ เขต4ก็ท่านอามิตรชาริคานรองนายกเทศมนตรี เทศบาลรือสอนะครับแล้วก็เขต 5 ก็ผมเองครับสัมพันธ์มะยูโซะ ไทย ก็ชูอยู่ตอนนี้นโยบายหลักๆที่ออกมาก็คือนโยบายพรรคนโยบายบัตรประชารัฐนะครับซึ่งบัตรประชารัฐเนี่ยก่อนเลือกตั้งก็มีอยู่แล้วนะครับจะบอกว่าพี่น้องได้ประโยชน์มากกับบัตรประชารัฐนะครับแต่นโยบายต่อไปเราก็จะเพิ่มวงเงินเป็น700 บาทนะครับ แล้วก็นโยบายที่ทางพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณในฐานะเป็นประธานกกต.ที่ได้ดูแลในพี่น้อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับที่ถูกใจและโดนใจมากที่สุดก็คือเรื่องอาหารกลางวันตาลิกานะครับที่ท่านพลเอกประวิตรได้มอบให้กับน้องๆในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
ความมั่นใจเป็นไงมั้ง
ความมั่นใจในเรื่องของตัวผู้สมัครใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ละคนที่จะได้เป็นสส
ครับ ก็ถ้าเราดูในบรรดาก็มีหลายพรรคการเมืองดูนะครับแต่ว่าพรรคพลังประชารัฐได้คัดเลือกคัดสรรบุคคลที่มีประสบการณ์ในการนำในรอบนี้นะครับโดยเฉพาะเรามีผู้นำดีๆเรามีอดีตสสนะครับเป็นพรรคเดียวนะครับที่มีอดีตสสเกือบครบทุกเขตนะครับโดยเฉพาะท่านแวมหดีก็เป็นสสเป็นสมาชิกวุฒิสภาท่านลำลีนะครับแล้วก็ตัวผมเองนะครับส่วนที่อีก2คนนี้ก็เป็นนักการเมืองท้องถิ่นนะครับ
ท่านหมอแวครับท่านนโยบาย
ประชาชนได้ทำอยู่แล้วในประเด็นเหล่านี้เพียงแต่ว่า เราอยากจะใช้ การเมืองเป็นเครื่องมือในการผลักดันให้สำเร็จเร็วขึ้นและก็จำนวนมากขึ้น
อืม
และก็ขยายพื้นที่ขึ้นนะครับเช่นเรื่องแพทย์ซึ่งทาง พลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคนี้ได้บรรจุเป็น นโยบายหนึ่ง
อืม
ไม่ใช่เฉพาะ3จังหวัดแต่ว่าเป็นเรื่องของทั้งประเทศ
อืม
เพราะว่ายังไม่มีพรรคไหนที่รองรับเตรียมบุคลากรเพื่อรองรับพรบว่าด้วยสถานพยาบาลปฐมภูมิ
อืม
2562 ที่ออกแล้วซึ่งตอนนี้นี่โอเคอารุ่มอร่วยกันแต่ว่าในปี 2572 นี่ทุกโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลและศูนย์สุขภาพต้องมีแพทย์ประจำแล้วก็มีเพียงพรรคเดียวครับที่แลเห็นความสำคัญเรื่องเหล่านี้และก็บรรจุเป็นนโยบายและเริ่มทำงานร่วมกับภาคประชาชนในการที่จะผลิตแพทย์ให้เพียงพอครับอันนี้เป็นสาระสำคัญอันหนึ่งครับของพรรคพลังประชารัฐ
ครับ มี
มิตรสาริคารรองนายกเทศบาลตำบลรือสอนะครับก็เขต 4นราธิวาสนะครับก็ ในโอกาสนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับ ผมเองเนี่ยเป็นน้องใหม่ในวงการนะครับพูดยังไม่เก่งแต่แน่นอนครับถ้าได้รับโอกาส ได้รับใช้พี่น้องประชาชนแตกต่างกว่าที่เป็นอยู่ได้พัฒนาแน่นอนทีมเรา ตั้งใจเพื่อสร้างโอกาสในพื้นที่ในทุกๆด้านนะครับ เพื่อ เติมเต็มความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับในโอกาสต่อไปก็คง ฝากให้พี่น้องทุกคนพิจารณา ให้โอกาสสักครั้งหนึ่งพิสูจน์ด้วยการทำงานไม่ได้พิสูจน์ด้วยคำพูดครับขอบคุณครับ
รอบนี้ลงในเขตของ เขต2นราธิวาสก็คืออำเภอสงขลาอำเภอตากใบนะครับ ก็อยากจะฝากพี่น้องเราทุกท่านนะครับ ให้โอกาสพวกเราได้ทำงานนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าพวกเราได้มีความตั้งใจมีความมุ่งมั่น ทุกๆเขตนะครับ ไม่ใช่แค่เขตใดเขตหนึ่งทุกคน